กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ผนึกการกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ และจังหวัด จัดการแข่งขันมหกรรมกีฬาสองมหาสมุทรสุดยิ่งใหญ่ AirSeaLand Southern International Sport Tourism Festival สองพันยี่สิบสอง ดึงนักกีฬาไทย ต่างชาติร่วมพลิกฟื้นเศรษฐกิจด้วยสปอร์ตทัวริซึมนำร่อง เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง
เป็นผลสืบเนื่องนะครับจากการประชุมครม.สัญจร ที่ภูเก็ตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งในขณะนั้นพวกเราคงทราบนะฮะในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วก็ การท่องเที่ยวในโดยเฉพาะในจังหวัดภูเก็ตก็ต้องบอกว่า ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยแม้แต่หนึ่งคนในช่วงนั้นนะครับ ก็เป็นดำริของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า ให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา คิด แล้วก็ว่าจะทำอย่างไร ในหมวดของกีฬาแล้วก็หมวดของท่องเที่ยว ว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ในการเชิญชวน ให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเข้ามานะครับโดยเฉพาะขณะนั้นเนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงของยังไม่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเราก็หวังว่า มีคนไทยเราที่จะวนเวียนเข้ามาเที่ยวก็มีนโยบายการจัดการมหกรรมการแข่งขันกีฬา เขาเรียกว่า Air Sea Land หรือเป็นการแข่งขัน มหกรรมกีฬาสองมหาสมุทรก็คือ มหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งประกอบด้วยเจ็ดจังหวัดด้วยกันก็คือ กระบี่พังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานีสงขลาสตูลและพัทลุง ซึ่งใช้งบประมาณทั้งหมดที่เราจะจัดการแข่งขันครั้งนี้ก็คือจาก กองทุนกีฬาเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้าน จาก สำนักงบโดยผ่านการกีฬาแห่งประเทศไทยมาห้าสิบสองล้านแล้วก็ผ่านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมาสี่สิบล้านรวมทั้งสิ้นก็คือสองร้อยสิบเจ็ดล้านบาท ซึ่งเราจะจัดกิจกรรมทั้งหมดสิบสองชนิดกีฬาคือทางบกทางอากาศและทางน้ำ ซึ่งผมมั่นใจนะครับว่า จะเป็นการกระตุ้นให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนไม่น้อยกว่าสิบเท่าที่ทางรัฐเราได้ลงทุนเราลงทุนไปสองร้อยสิบเจ็ดล้าน ก็อย่างน้อยที่สุดสิบเท่าก็คือ สองพัน กว่าล้านแต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีมากกว่านั้นโดยเฉพาะขณะนี้เนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาแล้วซึ่งเราก็น่าจะมีการจัดการแข่งขันโดยการท่องเที่ยวประเทศไทยก็ มีจัดไปกิจกรรมไปบ้างและบางส่วน ส่วนของทางกีฬากับทางกองทุนเราก็จะเริ่มในเดือนสิงหาคมนะครับ